แดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จเขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคี ถิ่นนี้ศรีสะเกษครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบเพาะกับผมอีกเช่นเคยครับผม เข้มศรีสะเกษครับ มาครับ มื้อนี้เราจะต้มไก่กันนะครับเนี่ย สับเรียบร้อยครับผม นี่ครับผักที่เราเตรียมไว้ ยังสิต้มกันมื้อนี้นะครับ เอาแบบแซ่บๆต้มแบบ อีสานกึ่งกรุงเทพครับผม
ว้าวเฮ้ยลูกคนใจฉีก
ต้มยำผสมแบบ
ไปกับเบิร์ดเลย
ต้ม ลูกทุ่งครับ
ค่ะ
นี่ครับ เตรียมวัตถุดิบอยู่ครับ
ต่อนิ่มๆให้
เตรียมวัตถุดิบเดี๋ยวล้างผักก่อนครับผม
ค่อยเอาใหม่ถ้ามีตังค์ยัง
ล้างผักไว้ก่อน
เอาไปตังค์ก่อน
เตรียมเครื่องให้ครบ เดี๋ยวเราจะต้มกันครับ นี่ครับล้างให้ดีครับผมเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองอีกคือเก่าละครับ นี่ครับล้างหากล้างยังไม่ออกให้ดีครับ ล้างขี้ดินขี้ดอนที่ติดอยู่ ล้างออกไปให้หมดให้เกลี้ยง ก่อนที่เราจะเอาไปต้มครับผม ไปติดตามกันครับ นี่ครับผมน้ำกำลังเดือดครับผม ผมใส่เครื่องไปแล้วนะครับ ใส่ปลาร้าใส่ เกลือไปเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมปรุงรสไว้แล้วนะครับเนี่ย เหลือรอให้น้ำเดือดแล้วเอาไก่ใส่ครับผม นี่ครับ พลเมียใส่มะขามเปียกเข้าไปแล้วครับผม ใส่มะขามเปียกนะครับ เพื่อความเปรี้ยว เราต้องเติมมะขามเปียก ใส่รสดีชูรส เมนูนี้เด็ดแน่นอนครับผม ต้องต้มด้วยเตาถ่านอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้กลิ่นไอของคำว่าอีสานครับผม นี่ครับผมใส่เข้าไปแล้วครับ ของแซ่บมันอยู่นะอันนี้ครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายไผบ่มักบ่ต้องใส่ครับผม ผู้ใดมักแบบผมก็ใส่เข้าไปหลายๆครับ รับประกันว่าแซ่บแน่นอน เติมรสดีนิดนึงครับผม เบิ่งให้นี่ครับ เดี๋ยวเสียวไก่ เข้าไปใส่แล้วครับ น้ำเดือดได้ที่ครับผม ไปครับ นี่ครับ
นี่ครับ
น้ำเดือดเรียบร้อย
ครับ ครับ
มาครับ ใส่ไก่เข้าไปเลยครับผม นี่ครับ รอให้ไก่สุกครับผมบาดนี่ รอให้น้ำเดือดรอให้ไก่สุก แล้วเราจะมาชิมรสกันครับ นี่ครับผม สุกเรียบร้อยครับผม เป็นแต่แซ่บหลายครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อในแสงสว่าง เพราะว่ากล้องของเราแบต ใกล้จะหมดครับผม แบตหน่อยครับ แบตน้อยซะเหลือเกินเหลือแค่ 5% ขออภัยในความ
พ่อมาเอาไว้แม่หรอครับ โอเค
มืด นี่ครับ
ลูกกระดาษทำไว้
เดี๋ยวเราจะเอาผักไปใส่ครับวันนี้
มันระเบิด
นะครับ เอาผักใส่หม้อครับผม เอาผักลงหม้อครับ มืดซะเหลือเกินกล้องโอ้ย ขออภัยครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผม เป็นตะแซ่บแห้งครับ ต้มใส่ปลาร้า กึ่งต้มยำครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซดให้ดู จะซดให้ฟังเสียงไหม แซ่บเสย
แซ่บบ่
ไปครับไปกินกันครับ มาครับกินข้าวครับผม หาหมองนั่งก่อนบาทนี่ หาที่นั่ง แจบๆก่อนจักหน่อย มาเด้อครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับผม ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับ
มันจะแตกเขา
ผู้บ่าวก่อสร้างผู้สาวก่อสร้างมาเด้อ
แล้วหนู
จบแล้วนะจบแล้วนะ
ลืมหนู
ครับ แซ่บเลยอุ้ม นี่กินไก่ไหม
กิน
มา เดี๋ยวพ่อจัดให้
มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อันนั้นมาล้างก่อนแล้วเว้ย พอลืม ตอนมันหลายอยู่โทษ มา ตักเลยอ่ะตอนมันเต็มหม้อเลย ขาแห้งอ่ะ โอ้ ตักตอนออกมานำ นั่งหมิ่นแม่งไหนวะ เบ่งน้ำเหมือนครับ
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
กินข้าวครับ
กินข้าวครับ เดี๋ยวพ่อไปหานะให้กิน
นู่น ไปกินไก่หนูไป
เอาเลยเอาเลย ไม่ให้เจ้าของนั่น มาพ่อเอาเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ มีแห้งมีแห้ง
ข้าวดี ต้มยำ ต้มยำผสมแบบ ต้มแบบลูกทุ่ง
ไฟ ลุก
มือที่สองหัวกินข้าว
เกินมากินข้าวแล้ววันนี้
อืม
ไป น้ำมัน ตัว เลี้ยงตัวมีขโมย ปัง
มาแล้ว จานมาเร็ว จานมากินข้าวเร็ว
นี่ อันนี้ไม่เคยกินปลาดักมา
รวย
เอาข้าวมา
รวย
กินข้าว
พอเลย
อืม
ใช่หรอก ที่มา
ระวัง พี่นิวระวังล้มลูก
โอเค
เอาจากเลยกินเลยเดี๋ยวไปดักมา
โอ้ยมันกับกอดักนั่นเลย
ตะกตีตะกตีตะกตีทางไหน ทางนี้เหรอ
เอาตอนไปกินเด้อ เอาสีดำอีกแล้วเด้อ เดี๋ยวพี่เนียวไปกินข้าวผัดเนาะ
ซื้อมา3 โลต้ม3 โลมึงคักเด้อ
เฮ้ย
กินบ่มาได้
ก็ชอบล้อหลุด ว่าที่ไหนกัน
หืม
ว่าที่ไหนกันนี้ที่กระเด็น
ข้าวผัด
เหรอ ผมขี้แรงครับ
เซเว่นผัด
ข้าวขวาปากเค็ม
โอ้โห โดนกินแบบนี้มันแซ่บไปเลย เนาะ แซ่บเลย
โอ้บ่แล้วบ่ฟักใส่น้ำแม่เราเว้ย
บ่น่าพริกร้อยน้ำปลานะเดี๋ยวนี้
เอาข้าวกว่าเค็ม
หืม
ข้าว
อืมอืม เรากินนู่นนี่นะ กิน
อ๋อ
กินขนมเยอะ
กินกับคู่เนี่ยแล้ว กินกันลงแล้ว
เล่นขนมหลาย เอาเข้าอีกว่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เด็ดขาด นี่ต้มยำผสมปลาแดก คันใส่ปลาแดกแล้วมันจะแซ่บอย่างนี้ อะไร กินให้เหงื่อย้อยไปเลย
ชิ้นใหญ่มาก
เอาข้าวอีกวะ
อือฮึ ว่า หลังตู้
ต้มลูกหุ่งข้าวยี่
ต้มแบบนี้แล้วมันแซ่บดิ
แซ่บเนาะเออ
นะสิใส่บักฟักจักหน่อยบ่ได้พริกอันนี้ร้อยละป้า มันแซ่บกว่านี้อีกเด้
มือได้
เมนูประจำช่องไว้เฮ้ย
มือได้กับบักพริกด้วยน้ำปลาต่างทะลือ
อืม
ดีเอาไปใส่ต่อ
อืม นี่ตัวใส่ตัวสาม เด็ดขาดมากมาก ไอ้เว้ยคง
การจอดปั๊ม
เจ็บท้องเจ็บใจแล้วดิ
อร่อยไหม
เป็นไร
ร้อนใน
ร้อน ต้องกินน้ำเยอะๆถึงจะหาย ใครวะ
น่าจะของเจ้านะ
ของหนูคน
ผู้บ่าวทักมา
เพื่อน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 
บ่ อย่าได้พาวได้ เรียนก่อนได้
เดี๋ยวไปนำมีเผาไปนำไหนตัวเนาะ มีเนาะ
ให้มันสมกับตั้งใจที่สิส่งเลย
กินข้าว
กินข้าวแล้วยัง กินตอนมันนะ มักเป่งน้ำนั่นเลย ข้าวที่นี่
โอ้เสียงเปียกเลย
เปียกสะเลย
มา
สวนน้ำ
ของโก้น้องปะเนี่ย
บ่พอแล้ว
เอ้ย แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
สวนน้ำ
เมนูนี้เด็ดจริงๆ
ว้า กินจนยิงบ่เศร้าหอนเว้ยกูงึดว่ะ โอ้ย ปวดไป
อากาศเด็ดขาดมากๆมนกินยัง
โอ้ เอากูหาผักมันอยู่นี่ตัวนี่ มา จะไม่ต้องใส่ผักไปเลยเลย
หลายเลย ใส่ อาหารหลายเลยใส่ลงไปเสียหมด
กินลวกได้ยังหอน ก็ กูถามน้ำมาวะ
ไปเลยไปอาบเลย แซ่บผู้เดียวคือเก่า
สิฟ้องเขาเอาเงินเขา300,000เงินมันสิได้มันก็เป็นทะเลาะวิวาทรวมเนาะมันบ่ได้ซกเนาะบ่นี้มันเอามือตบเอามันก็สลาดคือกันเนาะ
โอ้ เขาบุคน่ายบ่
อืม ตำรวจเขาก็ขึ้นเป็นทะเลาะวิวาทรวม
ไปแล้วพี่น้อง ขอติดตามนะครับสวัสดีครับ
เธอบอกว่าประตูอัตโนมัติ